ลองนึกถึงจอมอนิเตอร์เกมมิ่งสเปคเทพสักตัวหนึ่งนะครับผมเอาแบบจอโค้งนะครับอัตราส่วน 21:9 เพื่อมุมมองที่กว้างกว่า มาพร้อมกับลำโพงแล้วก็ชุดไฟ RGB ตอนนี้นึกถึงตัวไหนกันอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะว่าเรามากับ HUAWEI MateView GT จอมอนิเตอร์เกมมิ่งสเปคสุดเทพรุ่นนี้ สำหรับตัวของมอนิเตอร์นะครับ HUAWEI MateView GT รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับขนาดนะครับ 34 นิ้ว ในอัตราส่วน 21:9 นะครับและที่บอกว่าเป็นลักษณะของจอโค้งแบบ 1500R เรียกว่าเวลาที่เราไปนั่งอยู่หน้าคอมนะครับผม viewpoint หรือว่าการมองเห็นของเราเนี่ย มันจะเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเลย ถ้าเกิดคุณเล่นเกมอย่างเช่นพวกเกมรถแข่งนะ เหมือนกับนั่งอยู่ใน cockpit นะครับ มีรอบด้านเป็นกระจก ทั้งกระจกหน้าและกระจกด้านข้างอะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดเป็นเกมแบบ FPS ก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในสนามรบ หันซ้ายหันขวานี่คือเก็บพื้นที่ได้กว้างกว่าปกติ ส่วน panel จอของ HUAWEI MateView GT นะครับเป็น IPS panel ส่วนขอบเขตการแสดงผลนะครับก็สูงถึง 121% sRGB ค่าสี DCI-P3 อยู่ที่ 90% และความเปลี่ยนแปลงของสีนั้นหรือค่าเดลต้าครับน้อยกว่า 2 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสาย production ครับใช้จอในการตัดต่อเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้สบายๆแล้วไหนตอนแรกบอกว่าเป็นหน้าจอเล่นเกมไง ใช่ครับมันคือหน้าจอที่เหมาะกับการเล่นเกมจริงๆ เพราะว่าตัวของ MateView GT นะครับมาพร้อมกับค่า refresh rate สูงถึง 165 Hz นะครับพร้อมกับเทคโนโลยี FreeSync Premium ที่สำคัญคือมีค่า Response Time นะครับอยู่ที่ 4 millisec เท่านั้น และยังเป็นหน้าจอที่ถนอมสายตาครับเพราะว่ามีการลดแสงสีฟ้าผ่านมาตรฐานของ TÜV Rheinland Low Blue Light นะครับและก็ลดอาการกระพริบของภาพหรือว่ามี Flicker Free ด้วยนั่นเอง เราเห็นตัวอย่างของการเปิดคลิปวิดีโอนะครับที่อัตราส่วน 21:9 มันคือสเกลของพวกโรงหนังเลยนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณมีพวกบริการสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยและรับชมคอนเทนต์ที่เป็นแบบ 21:9 นะ คือโอ้โหเต็มตามากๆนะครับสะใจจริงๆ ที่สำคัญก็คือตัวจอของ MateView GT จาก HUAWEI นะครับยังมาพร้อมกับลำโพงที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับนี่คือลำโพงที่มีกำลังขับ 5 วัตต์ครับแล้วก็มีตัวของไฟ RGB นะครับที่เราสามารถจะเลือกปรับครับการแสดงผลการสลับสีของไฟ RGB ได้ และก็ยังสามารถใช้นิ้วนะครับสัมผัสหรือเป็นระบบ control นะครับแบบ Touch Panel ในการควบคุมระดับเสียงครับ แตะปั๊บเลื่อนเพิ่มลดเสียงได้เลย นอกจากลำโพงแล้วนะครับตัวหน้าจอยังมีการติดตั้งไมโครโฟนมาให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการใช้ในการพูดคุยสนทนาวิดีโอคอลหรือว่ามี meeting นะครับก็สามารถใช้ไมโครโฟนจากตัวหน้าจอของ MateView GT ได้เลย หรือจะเป็นการ cast เกมหรือว่าเข้าไป Discord นะครับทำการ live stream ต่างๆเนี่ยก็ใช้ไมโครโฟนของตัวหน้าจอได้เช่นกัน
อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนของหน้าจอ HUAWEI MateView GT นะครับผม ตอนนี้คือผมนั่งอยู่หน้าคอมปกติเลยนะครับ เหมือนกับผมเล่นคอมปกติครับ โดยเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไมโครโฟนที่ติดอยู่กับหน้าจอเลยนะครับ ไม่ได้ต่อไมค์เพิ่มแต่อย่างใดนะ ดูจากตรงนี้ได้เลย นะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้แหละ ลองฟังดูนะครับ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องเกมแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปลองดูนะครับ ภาพและประสบการณ์ที่ได้จากหน้าจอ HUAWEI MateView GT กันดีกว่าครับ มาลองกันเลยครับกับเกมแรก Cyberpunk 2077 ถึงจะมีบั๊กเราก็จะเล่นให้ดูครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของภาพแสงเงา ความสมจริงเนี่ยสวยงามมากๆ และเรื่องของเสียงนะครับจากที่ลองกันมาลำโพงของเจ้า MateView GT นะครับก็ถือว่าให้พลังเสียงได้ดีกว่าลำโพงที่ติดมากับหน้าจอทั่วไป อย่างเห็นได้ชัด
Good thing you showed up.
I gotta go. Okay, you were saying finish this another time. Hey there, what are we talking about?
และที่อยากให้สังเกตกันก็คือตรงนี้ครับเราปรับอัตราส่วนภาพที่ 16:9 อาจจะยังเห็นอะไรไม่เท่าไหร่นะครับบริเวณขอบจอดูหายไป แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็น 21:9 ปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่ารายละเอียดด้านข้างของขอบจอนั้นจะมีเพิ่มขึ้นด้วยทำให้มุมมองของเรานะครับระหว่างที่เล่นเกมเนี่ยมันกว้างขึ้นจาก 16:9 ที่ไม่เห็นเนี่ยพอเป็น 21:9 ก็เห็นรายละเอียดของฉากเพิ่มขึ้น มาต่อกันในเกมนะครับรอบนี้จะทดสอบ refresh rate สูงๆกันก็ต้องจัดพวก FPS นะครับ อย่าง Counter Strike Global Offensive การที่จอของ HUAWEI MateView GT นะครับมีค่า refresh rate สูงๆทำให้การเล่นเกมของเราได้เปรียบยิ่งขึ้น เพราะนอกจากเห็นการขยับของตัวละครได้ลื่นไหลกว่าแล้วเนี่ยเรายังจะมีโอกาสเห็นศัตรูก่อนด้วยนะครับ เพราะว่า refresh rate ที่สูงกว่า มันแสดงผลภาพได้ต่อเนื่องไม่ขาดช่วง เมื่อเทียบกับจอ refresh rate 60 Hz นะครับ บางครั้งภาพที่แสดงออกมามันจะเป็นภาพที่ซ้ำเพราะว่า refresh rate มันต่ำทำให้เราเห็นศัตรูนะครับได้ช้ากว่าหน้าจอที่มี refresh rate สูง 165 Hz นั่นเองแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเรานะครับว่าเห็นแล้วจะยิงโดนก่อนหรือเปล่า หรือจะโดนสอยร่วงก่อน สำหรับการตั้งค่าต่างๆนะครับของตัว MateView GT ก็ไม่ได้ยากเลยครับผมเพราะมีตัวของจอยสติ๊กครับอยู่ด้านล่างตรงนี้อันเดียวเลยแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาในการปรับนะครับเรื่องของสีรูปภาพ หรือว่าข้อมูล Input นะครับเห็นว่ามีพอร์ต HDMI 2 พอร์ต USB-C แล้วก็ Display Port ด้วยนะครับผมกับการตั้งค่าระบบนะครับพวกระดับเสียงต่างๆไมโครโฟนหรือว่าภาษาครับในเรื่องของภาษาไทยนะครับนี่ไงเห็นไหม นะครับแล้วก็ถ้าเกิดลองไล่ดูนะครับตัวของ Gaming Vision ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเรื่องของการเล่นเกมนะครับอย่างเช่นการควบคุมพื้นที่มืดนะครับก็สามารถจะเลือกปรับระดับได้นะครับความเข้มความสว่างนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของอัตรา refresh rate ครับก็สามารถเลือกให้มันแสดงผลบนหน้าจอได้นะครับระหว่างที่เล่นเกมอยู่จะเป็นมุมซ้ายบนหรือมุมขวาบนก็ได้ หรือว่าตัวของศูนย์เล็งเป้าอันนี้คือแอบโกงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นศูนย์เล็งเป้าที่ขึ้นมาวับตรงกลางจอเลย <laughs> คือถ้าเกิดเล่นพวก FPS นะอันนี้คือจังโกงอะโหมดรูปภาพก็สามารถจะเลือกโปรไฟล์สีได้นะครับผมว่าจะเป็น Pre-3 หรือเปล่าหรือว่ากำหนดค่าเองนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงซึ่งตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แสงของตัวลำโพงนะครับเราสามารถจะเลือกปรับเรื่องของสีสันแล้วก็จังหวะในการกระพริบ ได้หมดเลยนะครับความเร็วใช้สีเดียวกันไหมหรือเป็นสีแบบระลอกคลื่นนะครับตรงนี้สามารถจะเลือกปรับได้ ก็จะมีเรื่องของสีนะครับความสว่างภาพที่เป็นการปรับเรื่องของตัวหน้าจอแล้วนะครับ ภายในกล่องของ HUAWEI MateView GT นะครับเมื่อเราแกะออกมาก็จะเจออุปกรณ์ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันก็คือส่วนของหน้าจอและก็ขาตั้ง เวลาประกอบก็ง่ายๆครับเพียงแค่เสียบเข้าล็อกก็จะดังแก๊กก็โอเคแล้ว และขาตั้งตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามันจะติดมาพร้อมกับชุดลำโพงและไฟ RGB เลย ซึ่งจากที่ได้ลองสัมผัสพวกลำโพงที่มีใช้บนจอมอนิเตอร์มานะครับต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นลำโพงตัวหนึ่งที่ทั้งเสียงดังและกำลังขับดีนะครับเพราะให้มาถึง 5 วัตต์
Apex Predator all day! Come on!
และเห็นเป็นรูด้านบนของตัวหน้าจอนะครับก็คือไมโครโฟนคู่นั่นเอง เมื่อประกอบและตั้งเรียบร้อยนะครับตัวของหน้าจอเนี่ยเราสามารถจะเลือกปรับนะครับมุมก้มมุมเงยนะครับเรียกว่าปรับระดับสูงต่ำก็ได้ด้วย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีพอร์ต HDMI ให้ 2 พอร์ตนะครับผมแล้วก็มี Display Port รวมถึงพอร์ต USB Type C แล้วก็ยังมีช่องต่อลำโพงที่ใช้เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับส่วนเรื่องของไฟเนี่ยตัวนี้ใช้เป็นพอร์ต USB Type C มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ภายในกล่อง และนี่คือจอมอนิเตอร์เกมมิ่งจาก Huawei MateView GT นะครับมาพร้อมกับขนาดใหญ่สะใจ 34 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอโค้งนะครับ 1500R Curve มาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่ 165 Hz Response Time แค่ 4 millisec เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของชุดลำโพงจัดมาให้นะครับ พร้อมกับไฟ RGB ที่สามารถจะเลือกปรับ volume ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีชุดไมโครโฟนและพอร์ตต่างๆ ครบครันพร้อมให้ใช้งานนะครับ ถ้าใครดูรีวิวแล้วโดนก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีพวกอุปกรณ์ใหม่ๆต่างๆ ว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่า gadget พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงฝากรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะครับ ฝากใส่แมสล้างมือฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ